วันที่สิบ สี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ กะมา ลูกค้าสั่ง กระจับญี่ปุ่นนะคะกระจับญี่ปุ่นนะคะไม่ใช่กระจับเขาควายกระจับญี่ปุ่นไม่มีหนามนะคะเป็นไว้ประดับ อ่างบัวหรือบ่อที่มีความลึกไม่เกินห้าสิบถึงหนึ่ง หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะประมาณนี้ก็จะออกดีค่ะนี่ค่ะเป็นกับประมาณคืบหนึ่งนะคะความลึกของน้ำค่ะ ค่ะดอกสีเหลืองมาละค่ะนะ ดอกสีเหลือง นานมาแล้วเอาดอกนี้ไปทำช้าค่ะเก็บดอกนี้ไว้ด้วยค่ะไผ่เพาะหลายแห้งดีค่ะเก็บดอกไปทำช้าค่ะ เป็นยาบำรุงสุขภาพนะคะบำรุงหัวใจนะคะบำรุงร่างกายจิปาถะนะคะนี่ค่ะเขาก็สิจะส่งให้กับลูกค้านะคะ นี่นี่ค่ะบอนี่ค่ะคุณค่าหนึ่งกิโล ได้บักหลายหนึ่งค่ะนี่ พี่ค่ะประมาณพี่เต็มตะกร้าหนึ่งกิโลนะคะ อ่ะค่ะเขาก็เอาเขากลับไปล้างก่อนค่ะ ล้างล้างหยอกหยอกน้ำออกนะคะ นี่ค่ะตัดทรงไปกับรากแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะไม่ต้องตัดค่ะจะได้แพร่กับแพร่ขยายหลายๆค่ะ นี่ค่ะ หากอยากตัดรากอ่ะจะอีกราคาหนึ่งนะคะแบบนี้ราคา ราคาส่งถึงราคาปลีกโลละร้อยห้าสิบถึงโลละร้อยโลละสองร้อย เก้าสิบรวมส่งค่ะ เนี่ยค่ะปลีกหนึ่งกิโลสองร้อยเก้าสิบรวมส่งนะคะ สนใจทัก ไลน์ K สามตัว underscore แล้วก็ J J A นะคะ ค่ะนี่ค่ะ เพาะปลูกเองด้วยธรรมชาติวิธีการ เพาะธรรมชาตินะคะด้วยขี้วัวนะคะนี่ค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เป็นอินทรีย์ทุกอย่างในนี้นะคะจะเป็นอินทรีย์หมดเลยนะคะนี่ค่ะ ดอกสีเหลืองๆนะคะโผล่มาแล้วนะคะ สวยงามค่ะนี่ค่ะไปประดับนะคะไปปลูกประดับนะคะย้ายพันธุ์ได้ไวมากค่ะแหนแดงก็มีนะคะนี่ค่ะ ปนกันแอบอยู่นี่นี่นี่ค่ะสวยงามค่ะ รับประกันความสวยงามอีหลีค่ะถ้าผู้ใดชอบอหยังที่เป็นศิลปะลายกระหนกนะคะกระจับญี่ปุ่นหรือกระจับ ลายกระหนกนะคะหรือกระจับแก้ว เรียกได้ค่ะนี่ค่ะหรือกระจับลายไทยนะคะสังเกตเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ค่ะสนใจทัก เพจได้นะคะ หรือไม่ก็ทักมาที่ไลน์ตามใต้ ใต้โพสต์ ใต้โพสต์ใต้เม้นต์ต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้นะคะค่ะราคาราคาปลีกตั้งแต่ หนึ่ง สองร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปลีกลงมาหาส่งนะคะ สองร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าต้องการแบบไหนตัดรากก็บอกมาได้นะคะ หรือต้องการไม่ตัดราก หรือต้องการอะไรยังไงทักมาได้ ราคาปลีกหรือราคาส่ง หรือต้องการลดให้หน่อยก็ทักมานะคะ เพราะว่าเป็นผู้ผลิตเองไม่ผ่านคนกลางนะคะ ไม่ใช่คนกลางนะคะ ผู้ผลิตเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ โควิดนะคะ สิบเก้า โควิด สิบเก้า นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ